สวัสดีครับพบกันอีกคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการลงปลูกไม้ถาดนะครับว่า จะลงปลูกไม้ถาดยังไงนะครับสำหรับสมาชิกที่รับไม้ถาดไปนะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งร้อยห้าต้นสามสิบห้าต้นยี่สิบสี่ต้นหรือสิบสองต้น นะครับเวลาผมส่งผมจะส่งเป็นลักษณะเป็นตุ้มวัสดุปลูกไปแบบนี้นะครับ อ่าทีนี้ถามว่า รับไม้แล้วจะจะทำต่อยังไงนะครับโอเค อ่ามี มีอยู่สองวิธีนะครับวิธีแรกเนี่ยผมผมแนะนำไปแล้วเดี๋ยวผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้แหละผมจะ copy link แล้วก็เดี๋ยวผมไปลงไว้ในคอมเมนต์ให้นะครับย้อนไปดูได้นะครับ วิธีแรกที่ผมทำที่ทำคลิปไปแล้วนะครับคือเรารื้อวัสดุปลูกออก นะครับและลงปลูกด้วยหินภูเขาไฟเลยนะครับไม่ต้องตัดรากนะครับเพราะว่าไม้ที่ผมที่ผมเลี้ยงเนี่ยผมจะแช่บีหนึ่งไว้ให้แล้วแล้วรากที่เขาออกมามันเป็นรากใหม่ดังนั้นท่านไม่ต้องตัดรากนะครับลงปลูกได้เลยไม่ต้องพักไม้นะครับ มา วิธีแรกเนี่ยเดี๋ยวถ้าใครอยากจะดูวิธีแรกเนี่ยไป ไปดูในคอมเมนต์เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับโอเคทีนี้อีกวิธีหนึ่งที่ผมจะแนะนำในวันนี้ก็คือว่า สำหรับท่านที่มือใหม่มากๆครับบางท่านยังไม่คล่อง ยังไม่กล้ารื้อนะครับเดี๋ยวลองทำวิธีนี้ดูนะครับ วิธีนี้เนี่ยมันจะไม่ต้องรื้อวัสดุปลูก นะครับ สมมติ ถ้ารับไม้มานี่เป็นราวอ้าย ถ้ารับไม้ไปปุ๊บลงปลูกทั้งวัสดุปลูกเลยนะครับเป็นเป็นตุ้มวัสดุปลูกแบบนี้แหละ อาจจะเขี่ยออกเล็กน้อยหรือไม่เขี่ยก็ได้อันนี้อันนี้แล้วแต่แต่อย่าไปตัดรากนะครับคือรากที่มันออกมาเป็นรากรากดีหมดแล้วผมเลี้ยงรากให้ท่านแล้วนะครับไม่ต้องตัดแล้วก็ไม่ต้องพักไม้นะครับไปถึงสมมติท่านเปิดกล่องพัสดุมาเอาไม้เนี่ยลงปลูกรดน้ำได้เลยนะครับไม่ไม่ไม่ต้องห่วงเรื่องเน่านะเพราะว่า ตัวรากที่มันออกมามันเป็นรากใหม่ไม้มันฟื้นหมดแล้วผมเลี้ยงรากให้แล้วนะครับนะ สมมติท่านรับไม้มาตุ้มเนี่ยตุ้มวัสดุปลูกเนี่ยถ้าท่านรื้อได้นิดหน่อยก็ดีแต่ถ้าเกิดจะไม่รื้อจะไปแบบนี้เลยก็ได้นะครับมันจะต่างตรงนี้นิดนึงตรงที่ว่าถ้ามีวัสดุปลูกแบบเนี้ยถ้าอากาศ พื้นที่เลี้ยงท่านใดที่อากาศมันร้อนมากๆครับ ถ้าร้อนมากเนี่ยวัสดุปลูกแบบนี้มันจะไม่เหมาะ นะครับแต่เลี้ยงชั่วคราวมันเลี้ยงได้พอไม้ฟื้นท่านจะมารื้ออีกทีก็ได้แล้วมันมันจะทำให้เราดูแลไม้ง่ายขึ้นสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่คล่องนะครับส่วนรับไม้มานะครับท่านก็ใส่ ใส่กระถางนะครับ ลงวัสดุปลูกไปเลย นะครับ แค่นี้ แล้วท่านก็รดน้ำรดน้ำชุ่มเลยนะครับรดน้ำให้ชุ่มได้เลยแค่นี้ก็ได้ ระยะแรกนะครับในการปลูก ท่านใช้ บี หนึ่ง ผสมกับน้ำตามสัดส่วนของของฉลากที่เขาแนะนำฮะ รดแทนน้ำเปล่า มันจะทำให้รากไม้ท่านมาเร็ว ไม้ท่านจะฟื้นตัวเร็วนะครับทีนี้ สมมติว่าอย่างบางท่านบอกว่าโอเคไม่เป็นไร เลี้ยงไม้มาจะบีออกก็ได้นะหรือจะบีออกอย่างนี้นิดหน่อยก็ได้ คือพวกนี้มันเป็นวัสดุปลูกพวกพีทมอสเราเขี่ย รากเก่าออกก็ได้นะครับ นิดหน่อย แต่อย่าไปตัดรากนะครับ เนี่ยมันจะมีรากพวกนี้รากพวกนี้มันเป็นรากดีนะครับ เนี่ยรากแบบนี้มันเป็นรากดีนะครับท่านอย่าไปตัดนะครับโอเค แล้วก็ลงปลูกแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับสำหรับสมาชิกที่เอาโอเคเริ่มคล่องแล้วไม่เป็นไร วิธีนี้ก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่า ข้อเสียคือถ้าเกิดว่าเราทิ้งวัสดุปลูกไว้เยอะครับเจอหน้าฝนนะถ้ามันแฉะมากๆแล้วมันไม่มีแดดนะครับไม้มันจะเน่าได้ นี่ก็ลงปลูกไว้แค่นี้นะครับโอเค รดน้ำผสม บี หนึ่ง แทนน้ำเปล่าไปเลยจนใบจนใบใหม่เขาแตกออกมานะครับโอเค เดี๋ยวเอาตัวอย่างที่ผมเคยปลูกเอาไว้พวกนี้มันเป็นไม้ถาดนะครับผมเอาไม้ถาดมาปลูกเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็น มันจะขยับไซส์มาเป็นไซส์ห้าเซน นะครับเดี๋ยวเอาไซส์ห้าเซนให้ดู โอเค ไซส์ห้าเซนมันก็จะมาหน้าตาประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวจริงๆไซส์ห้าเซนเนี่ยจริงๆพวกนี้มันไม้มันใหญ่แล้วเดี๋ยวผมจะต้อง up ไปลงกระถางเจ็ดเซนเดี๋ยวผมผมลองเช็ครากให้ดู พวกนี้มันจะเป็นไม้ที่ผมรื้อรากนะครับเดี๋ยวลองลองดูสักต้นหนึ่ง สักต้นนี้ก็ได้เดี๋ยวลองเคาะรากให้ดู เออ เห็นไหม รากจากวัสดุปลูกเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวอันนี้ผมจะ up size ไปเป็นไซส์กระถางเจ็ดเซนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไซส์เจ็ดเซน พอเรา up size มาเป็นไซส์เจ็ดเซนมันก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ อ่าไซส์เจ็ดเซนหน้าตาประมาณนี้เดี๋ยวเรามาเช็ครากอันนี้ลงปลูกไปสักพักละ เดี๋ยวผมเช็คใบหน่อย โอเค อ่ะดูต้นนี้ ลองเช็ครากดูนะครับ อ่าอันนี้เป็นไซส์เจ็ดเซน พอไซส์เจ็ดเซนทีนี้ รากมันจะรัดวัสดุปลูกละ นะ รากขาว ให้รากขาวมันเดินแบบนี้นะครับสำหรับท่านที่เลี้ยงพวกลาวอ้ายหรือไม้พวกไม้หนวดนะครับ ถ้ามีปัญหาว่าไม้มันไม่ทนอากาศนะครับลองเช็คดูซิว่ารากมัน มันได้แบบนี้ไหมนะครับส่วนมากไม้ที่มันรากเริ่มเยอะมันจะเป็นไซส์ ห้าเซนไปแล้วพอขึ้นเจ็ดเซนเนี่ยไม้มันเริ่มมีอายุนะครับมันมันรากมันจะใหญ่ไปตามต้น นะ โอเคนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นแนวทางให้ คร่าวๆนะครับสำหรับสมาชิกใหม่ที่ ที่ลองปลูกไม้เล็กดูนะครับ คิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ